ซอยให้ดินร่วน
ป้องกันแมง
ป้องกันแมง มีธาตุในดิน
ป้องกันหอยทากหอย
เอากันนะครับ อ๋อ ใหญ่ขึ้นทุกมื้อเบิ่งอันนี้กำลังหยอดไป ขึ้นเลยเนาะ
ฮะ
อันนี้ช่วงนี้กำลังขยันหมั่นเพียร ครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมา ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ไปหด เคลของเฮานะครับนี่3 มื้อหดเทื่อหนึ่งส่วนผสมเท่าไหร่ครับ
สองฝา
2 ฝา
ก็หาลิตร จริงๆแล้วมันแห้ง
ต่อ 5 ลิตร ความกลิ่นนี้สุดยอดมากเลยครับผมอ๋อ2 ฝาต่อน้ำ5 ลิตรโดยประมาณนะครับ
เพราะว่ามันมักไว้โดนแล้ว แต่ชีวิตที่มัน
บ่ต้องใส่หลายอาศัยว่า ใส่ดูๆเอา จักมื้อหดเทื่อหนึ่ง
3 มื้อครับ
3 มื้อหดเทื่อหนึ่ง
3 ถึง 7 วัน
3 ถึง 7 มื้อหดเทื่อหนึ่ง อ๋อ
โอ้ไม่อยากให้ติดมือ
ติดมือคงทนบ่
คงทนมากเลย
อย่ามาไก่ผมเด้อ
ของหอมหวาน
อันนี้ถังนี่อิหยังนี่
หอมหอมหวาน
ถังนี่
เคลื่อนดมครับ
อิหยัง
เป็นที่ละมันเบิดละ
อ๋อ เติมน้ำให้เต็มครับ
อันนี้อยู่ประมาณ5 ลิตร
ถังนี้ประมาณ5 ลิตร นี่นะครับเราจะมาหด เคลไดโนเสาร์ครับ ผัก สวิตชาร์ดของเรานี่ อันนี้ลงดินไว้งามเอางามเอา นะ ให้เบิ่งอัปเดตแหน่เห็นนะมือแรกที่ลง เป็นงามอ่ะ เคลสีม่วงนี่งามอีหลีครับ มึง เอาเนี่ย
ใกล้เบิดก้อนบ่หอดจังวะ
สวิตชาร์ด อันนี้ว่ามันแยกผักพวกไว้อันนี้ใส่ไข่เปลือกไข่เอาไว้แล้วงามนะครับเปลือกไข่นี่ซอยหยังครับ
ครับผม
เปลือกไข่นี่ซอยหยัง
มันมี ขาดซอยให้ ดินร่วนซอยให้ มีขาดให้ดิน
ซอยให้ดินร่วน
ป้องกันแมง
ป้องกันแมง มีธาตุในดิน
ป้องกันหอยทากหอยบ่ให้ มากินใบผัก
อ๋อ อ่า
ทำให้ดินร่วน
สองฝา
สาวรถ
ต่อ น้ำ5 ลิตรโดยประมาณนะครับ
โอ้ยกินนะ
กินสุดยอด เดี๋ยวหดไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองชมอีก3 มื้อ มาครับชมเมืองว่าสิเห็น ความเปลี่ยนแปลงไว้ส่ำใดนะครับ แปลงนี่ เป็นปลูกแบบอินทรีย์ 100% บ่ใส่ปุ๋ยบ่ฉีดยา ครับใส่แบบ ธรรมชาตินะครับ เปลือกไข่กับกันหอยทากแมลงให้ดินร่วนซุย นี่แมงอันนี้ด้วยครับนี่อันตรายเห็นบ่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ล่ะเนี่ยเห็นบ่ กล่องแนมเห็นบ่วะ นะครับ ถ้ามันมีเชื้อราเราก็ใส่ไตรโคเดอร์มา นี่ ถ้ามันปุ๋ยอาหารเราก็ใส่จุลินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ของเรานี่แหละครับ เฮ้ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแน่นอนตัวนี้
ครับทั้งก่อน
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รอชมความงามเลยครับ <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศอัปเดตมะเขือเทศ ค่อยๆ วูบลงวูบลง <laughs> คือคนสิขาดใจนี่แหละครับ นับวันถอยหลังลงเรื่อยๆโอ้ สิรอดบ่น้ออีหมอ โอ้ ผักสลัดนี่ก็ใหญ่เอาใหญ่เอาคือกันนะครับ อ้อ ใหญ่ขึ้นทุกมื้อเบิ่งอันนี้กำลังหยอดไป ขึ้นเลยเนาะ
ฮะ
อันนี้กำลังหยอดลงไปวางเมื่อก่อนนี่ไหม
เพิ่งลงได้3 วัน
ขึ้นเลยวะขึ้นวุบๆเลยวะ
ลงได้3 มื้อ
งามงามงาม อันนี้เห็นผล ดี โอ้
ตัวนี้อีก หามือที่หามือโอ้ตัวก็อยู่บ้านอยู่ว่ะตัวจะเอาให้ลูกค้าได้ยังไง
อ้าว กลับมาเดี๋ยวไอ้บ่ทันบ่
เอากลับกลับกัน
กลับมาจงไว้แล้วนี่เดี๋ยวสิ
ท่านอยู่ดอกกลับมาก็สิกอดพอดีเลย
ส่ง
ตัวไอ้ข้างในเนี่ยมันจะกอดหัวอย่างเงี้ย
ครับ
เออเนี่ยเห็นไหมไอ้กอดเป็นคอนะ เพราะว่ามันเป็นไอ้ กรีน มินิคอสเป็นคอส
มินิคอร์ด
ตัวนี้เป็นคอส
อันนี้ก็ใหญ่เร็วเลยเนาะ
อันนี้เรดคอร์ส
อันนี้มื้อนั้นก็บ่ทันได้อันจังซี่อยู่ ข้าวเดียวได้ครับ แป๊บๆคันแม่นได้กินปุ๋ยแล้ว เนี่ย อันนี้เป็นอิหยังเนี่ย
กรีนโอ๊ก
อ๋อกรีนโอ๊ก แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเนี่ยอันเนี้ยเกิดแล้วครับ
ลงเม็ดเมื่อวานครับ
แตก ลงเม็ดเมื่อวาน ก่อน
แตกใบแล้ว
แตกใบแล้ว
แน่นอน
เนี่ย
อันนี้ ทดลองการเพาะอีกสูตรหนึ่ง
สูตรใดนี่ อันนี้เป็นสูตรใด
นะ แต่สูตรปกติเขาสิใส่ ถาดตัวนี้มันบ่เขาสิวางในน้ำตื้นแต่ว่านี่เขาลองวางใน
อ่า อ๋อ กล่องโฟมน้ำเลิกเบิ่ง
ระบบน้ำลึก
อ๋อ
ลองระบบน้ำลึกเบิ่งว่าการเจริญเติบโตการงอกมันสิเป็นจั่งใด
อ๋อ
แต่ว่าผลออกมานี่ โอเคครับ
ออกมา
ได้ผลดีมากเลย
ระดับหนึ่งแล้ว
ครับ เริ่มแตกใบขึ้นมาแล้วเพิ่งได้2
อ่า
มื้อ 2 มื้อนี่เริ่มแตกใบขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
โดยที่เขาบ่ยืด
อ๋อ
นะ
อ่า
ธรรมดาถ้าแตกใบ ถ้ามันขาดแสงขาดหยังมันสิยืดขึ้นมา
การมันสิขึ้นมาก่อน
ก้านที่ยาวขึ้นมาแล้วแล้วตัวนี้เขาแตกใบเลี้ยงขึ้นมาเลย
อ๋อ
นี่คือลองอีกสูตรหนึ่งว่าสูตรใดที่เห็นผลดีนะ แต่ว่าสูตรนี้พอลองมามันรู้สึกว่า
เวิร์ก
มัน work มันเห็นผลดีตรงที่เม็ดขึ้นเร็ว
อ่า
แล้วหนึ่ง น้ำมันสิบ่ฮ้อนคือจั่งเราปล่อยใส่ ถาดพวกนี้
อ๋อ อืม
ก็น้ำฮ้อนมันสิขึ้นตะไคร่เห็นปะ
อ๋อ
ขึ้นตะไคร่แล้วเฮ็ดให้ฮากผัก มันสิออกจับตะไคร่ไปจั่งซี้
อ๋อ
เฮ็ดให้ฮากบ่
มันเลย บ่ใส
ใช่นี่เฮ็ดให้ฮากจับตะไคร่ว่าฮากจับตะไคร่ฮากสิบ่ออกเด้บัดนี้
อ๋อ ครับอืม
ฮากสิบ่งอก
อ๋อ ระวังที่ว่าหากออกมาแล้วก็ตันบ่ไหล
ตันครับ
อ่า
ก็เลยทดลองเบิ่งอีกว่าในระบบนี้เราใส่แล้วน้ำมันสิใสอยู่ตลอด น้ำมันสิเย็นอยู่ตลอดที่เฮ็ดให้อุณหภูมิของผัก
อืม ครับ อืม
งอกบ่ซั่นเดะก็เลยทดลองเบิ่งในจุดนี้
อืม
แต่ว่าผลออกมา2 มื้อ ก็
เวิร์ก
พอใจครับ
โอเค
เพราะว่าเขาแตกใบเลี้ยงขึ้นมาแบบ บ่ยืดเลยแล้วก็แตกขึ้นมาอย่างสวยสวยถือว่าสวย
อ่า
เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีก อันนี้เพิ่ง ลงได้2 มื้อ ยังบ่ได้เขียนวันที่ลงไว้ว่าลง
รออีกจัก7 มื้อ
7 มื้อนี่สิเริ่มใส่ปุ๋ย
อ๋อ 7
พอ7 มื้อปุ๊บเราสิใส่ปุ๋ยในน้ำจัก 2อัตราส่วน1ต่อ 2.5คือ
หนึ่ง
น้ำลิตรหนึ่งใส่ปุ๋ย 2.5 ซีซี
อ่า
กะเฉลี่ยตัวนี้ก็ประมาณจัก10 ลิตร นะ
อืม
ตัวนี้10 ลิตร
แต่ 25
ถ้าไปที่ใส่ปุ๋ย ถ้าไปที่ใส่ปุ๋ยลงไป25 ซีซีก่อน
อ่า
แล้วหลังจากครบ ทิมไว้จัก14-15 มื้อนี่ เราสิเริ่ม ย้ายต้นกล้าแล้ว
อืม
ย้ายต้นกล้าลงมาใส่ ระดับ5 ซีซี ถึง6 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร
อ่า
ประมาณนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งชุดนี้กันเพราะว่าชุดตัวนี้เขาก็เห็นผลแล้ว
จุดนี้ก็ได้ผลแล้ว
ถือว่าโอเคเขาจะเริ่มเติบโตเขาเร็วอยู่
พวกหมู่นี้นี่เขาบ่มีฝนตกมานี่บ่มีปัญหาหยังดอก
บ่มีปัญหาเลยครับถ้าบ่มีฝน แต่ว่าฝนตกมานี่มันสิเฮ็ดให้ใ
ใบ
บช้ำ
ครับ
มันสิหยุด ชะงักการเจริญเติบโตทันทีเลย เผลอๆพาเชื้อรามาพร้อม
อ่า
นั่นคือปัญหา แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือเราบ่ทันได้มีงบประมาณเพื่อที่มาเฮ็ด หลังคา
หลังคาบ้าน
ค่าบ้าน จริงๆแล้วนะ ถ้าเรา ได้ตัวนี้มาโค้งเขามีอยู่แล้วเราสามารถ เอาจุดนี้เป็นโรงเรียนในจุดนี้เลย ยาวนี่คือ
คันมีงบประมาณนะ
โรงเรียนเขามีแล้ว
มุ่งไว้เบิดเลย
แต่นั่นแหละคือปัญหาไง
นี่เนาะเอาอันนี้เอานี่คาดเอาก็ได้บ่ต้องเอาเหล็กก็ได้
ปัญหาเขาคืองบประมาณ
เอานี่ คัดจากนี่ไปพุ่น
ก็พาดเอามาเลยพาดลงมาพาดลงมาเลยแล้วใส่ตัวนี้เป็นตัวหนีบ
ครับ
เป็นตัวหนีบเล็กไงเห็นป่ะนี่
อ่า
เล็กพวกนี้
ครับ
ไปกินกับข้าวแลง
คุณครับ บักพริกต้นนี้งาม คือบ่ทันกำลังติดดอก
เป็นดอก
อ้อ
ถ้าเราขีดฮอร์โมน ลงไป
เข้าสู่ช่วงมันหงอยบ่ ครับช่วงนี้ก็ลาไปด้วยภาพบักเขือเทศ นะครับกำลังร่วงโรย นะครับผม ทางใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้กำลังขยันหมั่นเพียร ฮะ